ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเองครับ ยิ่งงานบ้านเนี่ยยิ่งชอบเลยครับ เพลินดี ถ้าอันไหนที่ผมไม่รู้ ผมก็จะไป search ใน Google หรือ YouTube ดู พอได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ผมก็เอามาปรับใช้ครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งภรรยาผมก็ไปเจอปลวกเข้า ซึ่งเราทั้งคู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ไป search ใน Google YouTube เหมือนเดิมครับ พอได้ข้อมูลมาครบแล้ว ได้ข้อมูลที่เพียงพอแล้วครับ ผมก็เลยซื้อเหยื่อกำจัดปลวกมาใช้ดูครับ ก็ลองสัก ห้า วันครับ ก็ลองแบบเอาไปวางในที่ที่มีปลวกอะครับ พอพ้นจาก ห้า วันไปแล้ว ผมก็เลยลองมาแกะดูครับว่าเป็นยังไง ผมก็โอ้งงครับ ตกใจเลยว่าหายทั้งเหยื่อทั้งปลวกเลย ผมก็นึกว่าเอ๊ะจะใช้ไม่ได้ผลหรือเปล่า นึกว่าจะต้องไปซื้อใหม่หรือเปล่า ก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยลองโทรไปปรึกษาพนักงานดูครับ พนักงานก็น่ารักครับ เขาก็ให้คำปรึกษาที่ดี ค่อยๆทำตามคำแนะนำของเขาครับ ถ้าอันไหนไม่เข้าใจก็โทรไปถามเขาครับ เขาก็ให้คำแนะนำได้ตลอดครับ ใครที่อยากจะซื้อเหยื่อกำจัดปลวก ผมขอแนะนำอันนี้เลยครับ Nemesis Online ลองดูครับ